ลองทำดูตามผมนะครับ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วทุกอย่างจะเกิดความเป็นมงคล
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมธนากร ตันอาวัชนการ ซินแสมังกรพบกันทุกที คุณจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่บ้าน ให้มีความสุขได้ หลายคนถามกันมามากเกี่ยวกับความสามัคคีภายในบ้าน มันจะมีสองปัจจัยหลักที่อยู่บ้านแล้วมีความสุข เกื้อหนุนเกื้อกูลกันตลอดมันก็ยังมีกฎเกณฑ์ว่าคนในบ้านเรานั้น บางที ไม่ถูกกัน ไม่ถูกชะตากันตำราโบราณเขาว่ามันเกิดปีที่ชงกัน ดังนั้นเรื่องโบราณเขาก็เลยการแก้วิธีคนในบ้านชงกัน ผมเคยจัดทำอันหนึ่งเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆที่ กระดูกหรืองาช้างเป็น12นักษัตรวางไว้ที่โต๊ะ ห้องรับแขก เป็นนักษัตรทั้งหมด12รวมกันนะเราจากพวกที่ชงกลายมาเป็นเพื่อนช่วยเกื้อหนุนเกื้อกูลกัน นี่คือหลักหนึ่งของโบราณวางไว้ ถ้าคุณมี ก็รู้สึกว่าปลอดภัยไปเรื่องของคน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ยความสามัคคีภายในบ้านหนึ่ง บ้านต้องมีจุดศูนย์กลาง จะเป็นห้องรับแขก จะเป็นโต๊ะกินข้าว คือจุดศูนย์รวมที่มาอยู่ด้วยกัน แล้วหาโอกาสนั่งคุยแลกเปลี่ยน ทัศนะในโต๊ะกินข้าวเพราะโต๊ะกินข้าวทางฮวงจุ้ยคือ ผลประโยชน์ที่อยู่ข้างหน้า สามัคคีถ้ารู้สึกว่าลูกหลานพี่น้องแบ่งปันอาหารการกินกันได้ดี บ้านนี้ความสามัคคีจะเกิดขึ้นง่าย สอง บ้านที่ขาดประธานคือขาดอำนาจ สังเกตครับ บ้านที่อยู่กันครบพ่อแม่อยู่ พ่อแม่ยังคุมอยู่ได้ แต่เมื่อพ่อแม่ตายไปพี่น้องทะเลาะกันแย่งกันหมดนั่นคือขาดความสามัคคีประธานนั้นคืออะไรประธานนั้นคือจุดเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นเจ้าของบ้านอีก สมัยนี้เราเรียกว่าติจูเอีย บางทีจุดประธานของบ้านคือจุดศูนย์กลางที่อยู่หลังบ้านตรงกลาง ตั้งโต๊ะหรือตั้งคำมงคล อาจจะเป็นภาษาจีนว่าฮก บุญวาสนาวางไว้ก็ได้ อยู่จุดหนึ่ง ข้อที่สามครับ น้ำกับไฟปะทะกัน ให้จำไว้ในครัวเดินเข้าไปดูเลยครับ เจอเตาครัว มองไปอีกข้างหนึ่งเป็นซิงค์ล้างจาน นี่คือปะทะกัน มองไปอีกข้างหนึ่งตรงข้ามเตาเป็นประตูตู้เย็น เปิดออกมาชนกับเตา น้ำกับไฟกัดกันคุยกันไม่มีเหตุผล นี่ แล้วที่สำคัญที่สุด คนไทยเราเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลอำนวยชัยให้คนในบ้านอยู่อย่างความสุขและมีความสามัคคี อย่าตั้งเทพเจ้ากับพระหันหน้าชนกันปะทะกัน หรือบรรพบุรุษหันหน้าไปปะทะกับเจ้าที่ อันนี้เป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลย เขาเรียกว่าทารบกับสวรรค์ ทารบกับเบื้องบน มักจะมีปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้น ลองทำดูตามผมนะครับ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วทุกอย่างจะเกิดความเป็นมงคล ในบ้านก็จะสงบ มีความสุขเกิดขึ้น ความสามัคคีมันก็จะดีขึ้น โชคดีและมีความสุขกันทุกครอบครัวครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ